กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมเกม Minecraft นะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมในช่องของ kewzone นะครับก็วันนี้หายกันอ่าผมเขาเรียกว่าอะไรดีห่างหายกันไปนานนะครับผมก็อาจจะพูดดีๆขัดติดโห ติดติดขัดขัดเอออาจจะพูดติดติดขัดขัดหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมติดธุรกิจอ่าธุรกิจภารกิจสิติดภารกิจส่วนตัวแหมพูดเป็นนักธุรกิจเลยนะครับก็ตอนนี้ผมมีอาการป่วยอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ก็ เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยต่างๆนานานะครับบวกกับติด ธุระต่างๆนะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปเนาะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมวันนี้มารีวิวนะยังไม่ได้มาแจกนะครับวันนี้มารีวิวมอดเสริมนะครับมอดเสริมวันพีชนะครับนี่ อันนี้เป็นมอดเสริมรุ่นใหม่นะครับอ่าไม่ใช่ใช้คำว่ามอดเสริมอันใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งมอดเสริมตัวนี้ได้อัปเดตสิ่งก่อสร้างเข้ามาใหม่นะครับซึ่ง เจ้าตัวปราสาทนี้นะครับก็เป็นมอดเสริมนะครับซึ่งเป็นมอดเสริมที่เขาเสริมเข้ามาเนาะเออส่วนด้านหลังนี่เป็นเรือโจรสลัดนะครับซึ่งเรือนี้ไม่ใช่มอดเสริมนะมันเป็นมอดวันพีชอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะครับอ่าเจ้าตัวประภาคารผมไม่รู้ว่าตรงนี้เรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นจุดที่เอาไว้ รับแลกอ่าค่าเบรีนะครับค่าหัวนะครับค่าหัวเบรีจะสามารถแลกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับก็อ่ะ มีน้องบางคนบอกว่ามันมันมันแลกไม่ได้ครับมันไม่มีจุดให้แลก อ่าเดี๋ยวผมจะลงมาดูนะครับอ่า อ่าผมจะลงมาดูนะว่าแลกได้จริงไหมอ่ะก่อนที่จะแลกนะครับให้เรากดมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะเห็นไหม เจ้าตัวโจรสลัดก็จะเกิดขึ้นมานะครับซึ่งสามารถกดค้างนะครับกดในมือถือก็ได้นะครับเล่นในมือถือนะครับนี่เป็น minecraft pe นะครับเป็น Minecraft มือถือนะครับ เออนะไม่ใช่ Minecraft ในคอมเด้ออย่าสับสนกันเด้อเด็กๆ <laughs> นะครับก็ด้านบนนะครับก็จะสามารถแลกได้นี่เห็นไหมก็จะแลกกับคนนี้ได้เลยนะครับนำค่าหัวเบรีของโจรสลัดนะครับมาแลกได้ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ เสียเวลาและเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นที่มันน่าสนใจดีกว่านะครับหน้าของผมนะครับก็เป็นสิ่งก่อสร้างใหม่นะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่แห่งนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเรือหรือว่ามันเป็น เอ่อเป็นป้อมหรืออะไรสักอย่างแต่รูปทรงมันเป็นเรือนะครับผมไม่รู้ว่านี่เป็นเรือของกลุ่มโจรสลัดอันไหนนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับผมก็ผมไม่ได้ค่อยติดตามอ่าอนิเมะเรื่องวันพีซสักเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องก็ต้องขออภัยนะครับ ซึ่งที่แห่งนี้เนี่ยทำออกมาได้สวยเหมือนกันนะ เออสามารถใช้แบบว่า บิ๊กมัมมาเกิดตรงนี้นะครับโอ้โหมัน เกิดอะไรตรงนี้วะขออนุญาตปิดเสียงเกมนะครับเพราะว่า บิ๊กมัมมางี้นะครับผมหูแตกแน่นะครับเออ นะครับโอ้ตายแล้วผมว่ามันจะเละตุ้มเป๊ะเดี๋ยวรีบเข้าไปดูดีกว่านะครับ ตรงนี้นี่ครับก็จะมี spawner ของเจ้าพวกโจรสลัดพวกนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าพวกนี้ชื่ออะไรเนี่ยก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าเกิดเยอะเหมือนกันนะครับมาดูในหีบว่าจะมีอะไร โอ้ในหีบก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ก็มีอุปกรณ์ diamond นะอ่าโอเคครับมี diamond มีเค้กมี name tag นะครับโอ้ ก็ถือว่าไม่ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับเออ อู้แอปเปิลทองนี่ครับก็ ของในกล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ enchant อุ้ย โอ้ project อ๋อ projectile นะครับผมนึกว่าเป็น protection โอเคนะครับ เอาแล้วไงบิ๊กมัมเริ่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 มจะทำลายที่แห่งนี้แล้วผมไปรีวิวที่อื่นดีกว่านะครับมานะครับคราวนี้ผมมาเจออีกที่หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับก็บริเวณตรงนี้นะนะเราเปิดกล่องไปแล้วนะครับจะมีกล่องอยู่สองฝั่งนะเห็นปะฝั่งนี้สองกล่องอีกฝั่งนี้สองกล่องนะครับ เออประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีห้องตรงนี้เนาะที่เรายังไม่ได้เข้ามาดูนะครับห้องตรงนี้ก็จะมีกล่องอยู่ทั้งหมดสองกล่องนะครับกดเข้าไปอู้ หลักๆเลยเรือลำนี้มีหนังสือ enchant นะครับเออปกตินะครับจะไม่ค่อยเจอหนังสือ enchant ในในพวกมอดเสริมฐานทัพเรือต่างๆนะครับไม่มีนะ แล้วก็มีเค้กให้ด้วยนะเออเป็นอะไรที่ดีนะครับมีเค้กให้มีของกินให้นะครับ สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะผมว่าหมายถึงผู้เล่นที่เอาชีวิตรอดเริ่มแรกนะครับ ผมว่ามาพักที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับมีอาหารให้นะครับแล้วก็มีของที่ ค่อนข้างเปรมปรีเลยค่อนข้างอิ่มเลยนะครับ ดูชั้นสองนะครับชั้นสองนี่จะมีอะไรเอ่ยนะครับชั้นสองเนี่ย เออโอ้นะครับชั้นสองเอ้าซันจิ ซันจิมาอยู่อะไรบนเรือลำนี้ล่ะลูก เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือมันเป็นภัตตาคารที่เป็นร้านอาหารของซันจิใช่ไหมวะ เพราะว่าซันจิมันเกิดที่ตรงเนี้ย ที่มันเป็นเรือประภาคารที่มันลอยอยู่กลางทะเลที่ซันจิเคยอยู่อาศัยอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดผมว่าชัวร์แล้วล่ะ ชัวร์แล้วนี่มัน spawner ของซันจินะครับโอ้โหชัดเจนเลยนะครับโอ้โห แต่ว่าผมก็ยังไม่ทราบชื่อเรือนะครับก็ใครที่พอทราบก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับโอ้โหมี sharpness ด้วยนะครับ เออ นี่ sharpness โอเคนะครับฉันก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งสบายใจได้เลยนะครับถ้าเป็นเรือลำนี้แล้วก็เราสามารถมาอยู่อาศัยได้แน่นอนนะครับเพราะว่า พวกคนในนี้เขาจะไม่ทำร้ายเราแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามาแบบเป็นแค่ เราเป็นแค่สามัญชนคนธรรมดานะไอ้ก่อนจากกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาเช็คกล่องในเรือนี้สักหน่อยนึงนะครับว่ามีกล่องไหม นะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ไหมคือหลายคนส่วนใหญ่นะครับชอบมาคอมเมนต์ว่าพี่เล่นได้แต่กล่องไม่มีหรือไม่ก็พี่เล่นได้ครับแต่ของในกล่องไม่มีนะครับ เออเนาะก็เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับของในหีบไม่มีพี่มันไม่เจอคือบางคนบอกว่าอยากเล่นคลิปแบบเอาชีวิตรอดตามพี่เลยอะครับ เอ่อคือมีหลายคนนะครับที่ลงมอดไปแล้วเขาไม่ได้ตั้งค่าตามที่ผมบอกเนาะเออแต่เขาเขาเข้าใจผิดว่าตั้งค่าไปแล้วนะครับซึ่งมีเยอะมากคนที่ดูช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆนะครับก็จะเข้าใจผิดไปเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้แจกยังไม่แจกนะแต่จะแจกหลังจากทำคลิปเอาชีวิตรอดห้าสิบวันนะครับเดี๋ยวจะมาแจกเจ้ามอดเสริมตัวนี้นะครับ ซึ่งใครที่ชื่นชอบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะ ถ้าผมหายไวผมจะรีบทำคลิปแล้วก็รีบมาแจกทุกคนเลยนะ ไว้เจอกันครับ บาย